หมอ
เอาเรื่องนี้มีหมอด้วยเหรอ
มีหมอด้วย
ห่วยหมอมาแต่ไสนอ หมอจังไหนมาคือเป็ดถือค้อนใช่ป่ะเนี่ย
เบิ่งกันเด้อบาดเนี่ยพี่น้องเลย
อันคันสิเป็นจังสิกูขอลาเด้อกูบ่จ้างแล้วล่ะกูจะไปจ้างหนาวเบิ่งมาดอก
เบิ่งมันจบก่อนป่ะ
กูจะไปเอาหนังดอกกู
อัน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้อยเอาเด้อตัวไผตัวมันเด้อ
เอา แม่นว่าล่ะ
จ้า ผู้ใด
เอาไปเจ้าเอาแบบ
อัน
ผู้ใดเป็นหนัง
นั่น
โอ้ยบ่มีผู้ใดเป็นหนังได้นี่เป็น ตีน
นั่น แม่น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 ผู้ใดล่ะ
หมอมาแล้ว
หมอจากไหนมาคือแมงมุมเนี่ย
หาเบ้าคอยว่าหลายขาปานนั่นเด้อ
หมอมาแต่ไสล่ะ
มาจะโรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะ
โอ้ย โรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จ้า
โอ้ยยายจ้าเงาหลาย มีหลายคนบ่
หมอน่ะ
เออ
หลายอยู่แต่ว่าเป็นแบบไฟนี่ผู้เดียว
เจ้าเจ้ามีผัวบ่
ไว้กับพวกสภาพแม่ไผเดียวไผเป็นเมีย
ผมไม่ผู้ขึ้นจากได้แล้วบ่
คืนมันจะบ่ได้คิดแตกกับเขาหรอก
โอ้เจ้ามากับไผมาผู้เดียวเนี่ย
ว่าผู้เดียวนะผู้ดีเว้นไข่ยังมือขึ้นน่ะ
โอ้เป็นแม่เจ้า
โอ้
โอ้อยู่โรงพยาบาล
ว่ามันอีเสียไล่พามาที่สนอง
จะได้
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะติ
เป้าดิผู้ซอยไข่ต้น
ที่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันคุณหมอ
นี่
เคย เคยเคยฉีดยาคนป่วยวะ
โอ้ยฉีดยาบ่ต้องห่วงเลยจับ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 ได้หรอก
ฉีดยาแต่ก็เสียบเทียเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้มันแข็งมัน มันแข็ง
แต่มันสั่น
โอ้
คันคันคันจับจับนี่ข่อยมากคือดอก
เดี๋ยวอันเคยทำคลอดปะ
ว่ายมือว่านนี่ไปเอ็ดคนแปดคน
โอ้
โอ้อยู่ดีสบาย
ตายบัด มื่อนี้ข่อยก็ถือกินทูบอยู่มือนี่
นี่ไปไหนเลย
ไปออกพาบอพุ่นเลย
ไหว บ่ต้อง
ไปยังพาบอน่ะนะ
ไปออกลูก
มาออกดูนี่ล่ะ
หมอเพิ่นมาแล้ว
ไหนไหนหมอกมาแล้วบ่ต้องไปมันเสียค่ารถ
มันใจบ่
แบกประหลาดน้ำปูปูปลารถ
ไม่ยังอ่ะ
ลิงกับผีข้างได้กัน
เอาปอบ
มันก็เป็นผัวเป็นเมีย
แม่เท่าคอยแม่เท่าคอย
อันนี้แม่เฒ่าอันนั้นลูกเขย
สนิทกันแท้
เว้ย
เอาแม่เฒ่ากับลูกเขยมันสิแปลกแค่หยังล่ะ
เมียเมียอยู่ในท้องนี่แต่มาเผาเอาเมียแต่
อุ้ยเมียออกมากับผัวตายพอดีไหมวะ
ก็ติดตายอยู่เนี่ย
ตายก็มันเฒ่าไปแห้งแล้วนั่ง
จ้าจ้าจ้า
นั่ง
จ้าจ้า
เอา ไหว
สกัดหมออย่างขึ้นรุ่นแรกเนี่ย
เบาๆ
จะเถียงอกถึงใจ
จ้าจ้า
คอยได้สิ
อืม แท็กซี่
ออกลูกให้
เอาก่อน
กอสมุยกูว่าสีกละที
บ่มันเกาะสมุย
แม่นว่าแม่นก่อน
บ่มันเกาะสมุยนี่นี่
เนี่ย
หาดจอมมานี่
เอาเอาก่อนจะออกรอบห่วย
ออกลูก
ก่อนที่ออกลูกแก้สินก่อน
แย่เสีย
โอ้แก้เสียโอ้ย
เป้านักกับว่าถือโอ้ยลิงสมองเทียม
โอ้ย
อย่าเฝ้า
เหยียบปากหมอเว้ย
เป็นยังคือป้าเบิ้ง
เหยียบหมอ
โอ้ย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 
แล้วแล้วเนี่ยเอายามากินนะคุณหมอ
โอ้
ใจเย็นใจเย็นอยู่กับหมอว่าตายแล้ว
ใจเย็นหมอ โอ้ย
อยู่ใกล้หมอแล้วว่าตายว่าตาย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไว้ไว้หมอไว้ไว้
โอ้ยบ่เรียนตนถุงปุ๋ยเถอะเนาะบัดเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อดเอา
มันเป็นห่วงกันนะ
ไปทั่วแล้ว
จกเข้าไป ว้ายว้าย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ห้องเอ็ดหยังอัน
คุณหมอ
ฮะ
ที่ทำคลอดนี่ว่ามันที่สร้างสะพานนี่
โอ้ยเขาไม่ได้สั่งสะพาน
ตีตาเฮ็ดจังสัน
ตีตะปูลงก็เชื่อ
โอ้ตี
ลูกออกมาบัดนี้ว่าขึ้นเลินเดี๋ยวบัดนี้ว่า
โอ้ ตีตะปู
โอ้ย
จ้า จะจะห้อง
จักจักห้องให้ตั้งตีอยู่ไกลๆพุ่นกระได
ยับออก ยับออกมา
โตใจนะ
ออกมานอก
เกือบตกอีหลีมือ
มันลวก
หัวลูกกูว่าเหลินนะ
มันลวกเปล่า อดเอาอดเอา
ว่าตายว่าตายว่าตาย
เอ้ ย
อยู่ใกล้หมออยู่ เบิ่งนะ
เฮ้ย
ไม่หยังบัด
ว่าจังเด็ดอะ
เบิ่งว่ามันอ้าวไปหมดลูก
ที่เขาไปยัง
อ้า
อย่ามาซองเบิ้งน้ำหมอสุผู้ชายนั่นไอ้หมอเขาเบิ้ง
จะเป็นอายเนาะ
แล้วว่าหมอน้องค่ายนี่เบิ้งอันนั่นดีเนาะ
เป็นไหนหมอ
โอ้ย มันเป็นตะบ้องซะแล้วเนาะ
เอา อันใดมันที่เบิ้งดีเท่าเบิ้ง
ว้า
นะ โอ้ย
ไปบ่ได้ความหมายจังซั่น
แต่ว่าเบิ้งหูเป็นยังไง มันอาไป
โอ้ย
ห่วย
ไม่หยังอ่ะ
โอ้ ยลูกเจ้าจามสองชั้น
ขอโทษหมอ
ไอ้หยัง
อีสันโตด
อ๋อพอรู้จักอยู่ดอก
โอ้โอ้กูไม่ได้ตนหมอน้องค่ายเจอไป
เจ้าตอดวะ
เออ
โอ้ยไปกินไข่เน่ามาหือใดอะ อุ้ย
มันมันไข่เน่า ไข่สวรรค์
ตดว่าช่างตดขี่ออกน้ำกัน
บาด
โอ้
แม่นบ่ข่อยบ่ได้ขี่ได้
ไม่ยังสั่น
เป็นกันนะ
ของไผ่
ขี่ลูกข่อยขึ้น
แม่น ที่หมอฉี่บัด
เออมันนี่หมอกำลังหาอุปกรณ์
แล้วแล้วเนี่ยหมอ
อ่าเขาเดียวเขาเดียว
โอ้ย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 
เอายังอีกบัด
ไป
มึงก็นกกระดาษเดาจอบปลาซิว
ไปหมอนะเออ
อ่า
ได้ไป
ได้แล้ว
โอ้ไม่ยังละหัน
แนวฟังหัวใจ
เออ
เออแมนแมนเคยเคยเห็นคุณหมอมันใส่อยู่ตามโรงพยาบาล
อดเอา อดเอา
ไอ้เจ้าห้อย
หมอเพิ่นกำลังหาขวด
โอ้ย ไอ้โอ้ย
โอ้ย
ห่วย
เอาใจหูให้หมอเนี่ย
เอาไปมาข่อยแล้วเด็กเป็นผู้ซอย
ค่ะ
อดเอาอดเอา
เอาสิว่าผู้ซอยพวกนั้นคือว่าเอิญใส่
มันเมาเรา
ผู้ซอยเจ้าไปใส่หมด
ผู้ชายข่อยผู้หนึ่งไปแง่ไข่มดแดงท่านมาอยู่
ปาด
เนี่ยใส่
ผู้ละทั้งผู้ก็เออ โอ้ย
ห่วย
โอ้ยว่าเห็นหยังขังนึงอ่ะ
โอ้ย
เอา
เบิ่งหมอ
โทษโทษข่อยไม่เห็นหู
ใส่มัน
โอ้ยข้าเบิ่งแต่ผู้อื่น
ไว้แน่หมอเอ้ย
ได้จ้า ข้าวตายนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อดเอา
โอ้ได้แล้วเว้ย
เออมึงหมอคนนี้ไทย
โอ้ยน้องหมอ
ไป
ปาด
โอ้
คุณหมอเอ้ย
จ้า
ตั้งอกตั้งใจนะให้ตลอดปลอดภัยนะ
เอาละอย่าจม
ก็บอกแต่ก่อน
เก็บเถอะเนาะเนาะ
ปาด
โอ้ยเสียใจนำเด้อญาติเพิ่นมาบ่
เป็นยังไงล่ะหมอพวกสันนี่นะญาติอะไร
เราตายแล้วจ้ะ
ฮะ
ตายจากไหนแงกหน้าแงกหลังอยู่
ตายแล้วหัวใจบ่เต้น
เอา
มันโมเมนต์หัวใจหัวใจบ่ได้อยู่ทางนั้น
หัวใจทางไหน
อยู่ทางเดียว
ทางซ้าย
เอา หมอหลงทางเลย แต่ว่ามันเจ้าเป็นคนหลายใจว่าแม่
หมอ
ใจเดียว
คนหลายใจอยู่ทางหลัง
แม่นก็ดอกเบิ่งหน้าแล้วเป็นหลายใจอยู่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ห่วย เป็นอะไร โอ้ยหยุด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  หยุดหยุด
เอา
หยุดเลย ไม่หยังเลยเนี่ยหมอ
เรามีเรามีดนตรีในหัวใจซั่นน่ะ
โอ้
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 ลูกข่อยพาเต้น
อยากบอก
จ้า
ไม่หยังอีกบาท
หาน่ะ
เออ
จะตรวจให้เบิ่ง
เอาเอาเมียนขี่นะ
ตรวจให้ละเอียด
จ้าเบิ่งดู
เอา ได้ลูกผู้ชายตั้ง
เอาคือหูว่าผู้ชายอยู่
ออกมาแล้ว
ห่วย
ไงบ่
คุณหมอ
ตักไปด้วยเดียวนึงแล้วแล้ว
หมอน้องไข่นี่มักโจกเนาะ คือโจกเขาเลิกแท้
เอากระตัวสอบบังลูก
เออเออเออ เออ เออ
ยาย
เป็นหยังเนาะบัด
ยาย
เออ
ยาย
เออ
เจ้าไปยังไงเนี่ย
ไปมีแห้ง
เจ้า โอ้ย
โอ้ยว่ามันเลียดขึ้น
โอ้ย
ตามเลย
เอาหมอโจกอีกนะ
นะ
จุ๊บจุ๊บ
เอาเลยหมอ
นั่นน่ะเดี๋ยวหนี
โอ้เบิ่งดูดู
โอ้โอ้
ไม่ยังอ่ะ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
ฮะ
ออกมาแล้วเครื่อง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
นั่น
ไม่เอา
ไม่เอาคือมีหาง
ไอ้ตายาน
หมอคือโจกจังสิ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
จังนี้จังมีจังนี้จังมีหาง
ห่วย เอาโอ้ย หมอเบิ้งแม่หมอ
จับแล้วไว้จับแล้วไว้
คนจังไหนจังมีใส่ตับ
หมอแล้วแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังคุณหมอ ไม่ยังหรอหมอ
ฉีดยามึนให้เรา
อดบานเนี่ยเอาขีดแล้วเร็ว
อาเข็มแม่
โอ้ย
โอ้ย
ฉีดทั้งก้น ฉีดที่แก้มด่ากันแล้วดอก กองก้นคืน
จากแล้วเห็นเข็มง่ายๆข่อยก็มาก
ซอยข่อยนะ
เออ
เฮ็ดไผล่ะ
ฉีดใส่ดากเจ้าเนี่ย
โอ้
เออจิตตั้งกำดัก
กองก้นตี
จ้า
วัดเอาเก็บแน่เป็นธรรมดา
จ้า
การออกลูกเอ็นเซนใหญ่ขาดเป็นร้อยเอ็นเซนน้อยขาดเป็นพัน
แม่แล้ว
โซ่ออกลูกผู้หนึ่งบ่มันธรรมดา
โอ้
มันต้องอดต้องทนแน่จังหน่อย
ตายคือขันจังสี่ไผสิไปม่อนพระละบัด
เอาไม่ยัง
คนพามา
ป้าดเขาเรายังใช้บ็อกเซอร์อยู่ ท่านสมัยแล้ววะ พ่อไม่รู้บัดเท่าเด้อ
จะออกลูก
โอ้ย ที่เนี่ย
สิว่าแนวกับปนสันบ่
ว่ามันกล้วยตุ้นหลาน
เขาบอกได้เอิญเขาเอิญกระโปรง
เอาจะไปใช้อยู่
กินแมว
ฉีดยามุ่นให้เรา
ฉีดยามึน
จ้า
คือบ่ฉีดไกล
ว่ายันเรายันไว้
ๆเอาคือฉีดไกลแค่บ้าน
ฉีดแบบลอยฟ้าเลย
ยาดินยาดิน
ว้าย ได้ไหม
เอาเตรียมเลยหนึ่งสองสาม ได้ความนะหมอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เขาที่ตัวพูดหลายปันไหน
เนี่ยต้องพูดว่าได้
อัน หมอน้องค่ายจะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อฉีดยา
เรามึนเกียไป
ได้ไปไปบัดเนี่ย
มันมึนเกียแล้วผ่าตัดเลย
ฮะฮะ
ผ่าออกมันอัน ตัวนั้น
โอ้มีการมีการ
ลูก
นี่หนัง
พา
สิพาออกให้
ออกมาอย่าง
พาลูกออกจากท้องเจ้า
ว้ายมันถึงทรมานมันถึงข่อยบ่พาหัวมันนี่
เอา
เอา
เอาที่ไป
บ่พากับบ่ได้ออกแล้วเนาะ
บอกกระช่างข่อยบ่ออก
ออกซะก่อน
โอ้ความปลอดภัยของพ่อกับโอ้ของแม่กับลูก
ยังกระช่าง
ออกเข้ามาแล้วกัน
บ่ข่อยบ่ออกข่อยบ่พา
สิไปใส่พ่อพานี่
เอา บ่พาที่ไปใช้อยู่นี่
เอา
พูด
มาออก
ขับพัดโขง
มาออกมาแล้วกันนี่
เอา
เอา
ไปแม่หมอน้ำแม่
เขาสิขามฟังของบอก
โอ้ย
เออ
ปฏิรัดพ้นพี่ใส่เด้อจ้ะ
ก็บ่ไปอัตตปือพุ่น
มันขามยากโพด